สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่ติดตามบ้านแก้ว diy นะครับ วันนี้นะครับผมจัดส่งสองชุดครับ จัดส่งที่บ้านผาหลักนะครับอำเภอสองแควนะครับ จังหวัดน่านนะครับชุดนี้นะครับ ถังแรกนี้จะเป็น เป็นเตาที่ จุด จุดด้วยเตาสองระบบนะครับ คือตัวนี้นะครับเตาสองระบบนะครับ นี่คือเตาสองระบบนะครับ คือใช้น้ำมันก็ได้นะครับ ใช้ฟืนก็ได้นะครับหรือจะใช้ทั้งฟืนทั้งน้ำมันสามารถทำได้เลยนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นจุดด้วยน้ำมันนะครับ ต่อตรงนี้นะครับ จุดด้วยน้ำมันอย่างเดียวนะ โอเคครับ วันนี้จัดส่งสองลูกครับบ้านแก้ว diy โอเคครับขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามนะครับ ตอนนี้กำลังถึงหมู่บ้านน้ำมงอยู่นะครับ
ไม่เพอติดใจฮะมันเผาถ่านชอบเผาถ่าน อันนี้เนี่ยเวลาเอาออก ลุงโลดมาพอให้คนเผาถ่านลุงโลด
พอบ่ายยี่สิบคนเอาน้อยกันแล้วก็ความ พอมีอัน รถยนต์เนาะ พอกะ
เป็นอะไรคะ
ความใส่ยางรถยนต์ ความใส่ยางรถยนต์
เป็นอะไรคะ
อันนี้นะ มันบุมันบุกอันนี้นะ เราพอจะประกอบอ่ะ อันนี้ไปเลย
เดี๋ยวไปหาบ้านเด้อ
เจ้าเจ้าแม่
เนี่ย แล้วก็เอาหลัวใส่
ลองมาแล้ว
อ่ะ
เอาเอาเอาลองเอาโหลดตั้งต่อไปแล้ว
อ่ะ
ตั้งตั้งโหลดตั้งโหลด
หลัวใส่เลย
นั่นพอละ
สักหน่อย
อ่ะจีได้ยังตีได้ยังไงอยู่นี่
อืมอันนี้ปอกกลุ่มกำแล้วไปกำแล้วนะ
เลี้ยงไว้
เลี้ยงเหรอ
อันนี้ อันนี้ถ้ามันมดมันมันมดขวัญนะเฮาบ่ได้หดน้ำมันเนาะ
ไม่ต้องพดน่ะแม่
บ่ต้องย่างสักอย่างเลยครับ
วันผูก
มันจะดับตัวมันเองเลย
ดับ ดับหมดเลย
ประมาณกี่วันครับ
ครับ
เอ้า
นี
วันผูกบอกเผาวันนี้วันผูกเอาออกได้แล้ว
่ เออผมมาเจ้าออกได้เลย
อ๋อ
มันจะดับหมดแล้วเนาะ
เอาออกเอาออกขายได้เลย
เจ้า ออกขายได้เลยใจได้เลยทาน
บางคนมีถึงสามสี่เตาเนี่ยก็เขา
ต้องว่าไปจุบน้ำเหมือนเฮาแล้ว
เขาผ่านวันละวันละพันเนี่ย
<laughs> เจ้า
อันนี้แต่ปอกแต่ว่าอันนี้ไว้ขายนี่ก็ไว้ใจก็ได้
ครับ
เจ้าก็เผาไว้ใจให้นั่นเนาะ
ดูเอาถุงน้อยไปแซมกลางอย่างนี้
มาถ่ายเลยนะถ่ายวิดีโอเลยนะน้อย
น่าจะจกแทนตัวแสน
เอาเอาแบบ
ต้องเอาอย่างย้องยำกันเลยนี่มันลึกนะ ก้อม
ก็บอกไปยังบอกไปยังครับมันบ่ตั้งกับจังมันเด้อ
พอมันจะได้น้อยกะ
เออเพราะว่าผมมีมันใช่เตาโล่นี่ แล้วก็ทานผมมีดำ เฮ้ยเตาเตามีดำ อันนี้ก็ผมมีดำนะ เอามันจุดกันตรงไหนนี่ ก็พยายามเลี้ยงไม่ให้ ให้ชิดกันแต่
อีกกันแต่แต่
เอออันนี้เป็นใส่มาขายของนี่
โอ้ขายตลอดตลาดชุมชน
อ๋อนี่ก็ตามตรงนะ
เจ้า
มีดผ้ากับมีขายนะนี่
เนี่ย
ฮะ เกี่ยวผ้าแม่ออกมีกะ
เจอเขาจะมาฝากไว้
เออแม่แม่แม่เพชรนี่พูดอะไรอีก
เขามาฝากไว้
เห็นผู้หนูฮีไปขายของ
แมว คนมาฝากไว้
ของชุมชนนี่นะแม่
เจ้า
ไปละ การเรียงไม้ นะครับ เตาถ่านนะครับ วันนี้มาสาธิตการเผาถ่านที่บ้าน ผาหลักนะครับ อำเภอสองแคว จังหวัดน่าน ขอกราบขอบพระคุณท่านสทจูและแม่เพนกาวัน รวมถึงท่านผอ.สมยศด้วยนะครับ ที่ช่วยแนะนำลูกค้าให้ครับ ขอบคุณครับ ต้องขอขอบคุณท่านสทจูและแม่เพนกาวันนะครับ ที่ แนะนำลูกค้าให้รวมถึงท่านผอ.สมยศด้วยนะครับ ขอบคุณครับ